สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมาราธอน นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นยาทนทาเพื่อชะลอหลัง เนื้อครีม1กล่องมี1แคปซูล เดี๋ยวจะแกะให้ดู เป็นเนื้อครีมนะคะ อยู่ในรูปของแคปซูล เย็นนิดๆไม่แสบร้อน ตัวนี้ชะลอหลังได้ดีนะคะ ชะลอหลังให้1เท่าตัว สมมติว่าปกติเรา10นาทีเสร็จ ก็จะเพิ่มเวลาให้ เป็น20นาทีขึ้นอย่างนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือแกะ ดึงแคปซูลออกมา อย่างนี้นะคะ ข้างในจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะ เราก็บีบเนื้อครีมแบ่งครึ่ง แบบนี้นะคะ เอาครึ่งหนึ่งเท่าหัวไม้ขีดนะคะ แตะครีมให้แตกนะ นี่สมมติว่าเป็นน้องชายนี่ทาหัว ส่วนหัวน้องชายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นใต้เอ็น2สลึง เราก็ทาใต้เอ็น2สลึงอย่างนี้นะ ลูบๆ ไม่ต้องนวดนะคะ แค่ลูบๆ ทิ้งไว้ 15-20 นาที ก็ไปล้างออก แล้วก็มีกิจกรรมได้เลยนะคะ เย็นนิดๆ ไม่แสบร้อนนะคะแต่ที่เหลือเราก็ สวมแคปซูลไว้ เก็บไว้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ใช้ดี ไม่มีผลข้างเคียง เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลังเร็ว ทาตัวนี้เข้าไปจะได้อีก1เท่าตัว ยืดเวลาแห่งความสุข ง่ายๆ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ